มีบางสิ่งที่ไม่ใช่คน แต่ได้รับการถวายตัวรับใช้พระมหากษัตริย์ บางสิ่งที่เฮียนแต่ไม่มีใครกล้าเรียกว่าผี สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน ในค่ำคืนนี้ หลอนไดอารี่จะพาทุกท่าน ย้อนกลับไปสู่ตำนานลี้ลับในสมัยรัชกาลที่ 6 ตำนานอสูรที่ถวายตัวรับใช้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 จนได้กลายเป็นผีทรงเลี้ยง ถือเป็นเรื่องราวที่เล่าขานกันขนานใหญ่ ทั้งในหมู่ข้าราชบริพารและผู้ตามเสด็จทั้งหลาย ไปรับชมรับฟังพร้อมกันครับ ย้อนกลับไปเมื่อ 120 ปีที่แล้ว ในปีพ.ศ. 2449 เจ้าชายวชิราวุธในตอนนั้น ยังไม่ได้ขึ้นครองราชย์เป็นรัชกาลที่ 6 พระองค์พร้อมคณะได้เดินทางไปยังมณฑลพายัพ ทางภาคเหนือของสยาม ซึ่งในสมัยนั้นยังเป็นป่ารก ไม่มีรถไฟ ไม่มีไฟฟ้าไม่มีถนนดีๆอย่างทุกวันนี้ เส้นทางเต็มไปด้วยความน่ากลัว ทั้งโรคภัยไข้ป่า และสิ่งลี้ลับในความมืดที่มองไม่เห็น ข้าราชบริพารที่ตามเสด็จหลายคนเริ่มล้มป่วยเป็นไข้ป่า หลายคนเริ่มหวาดหวั่นกลัวภัยอันตรายในป่า แต่แล้ว ในคืนอันเงียบสงัด พระองค์ได้ทรงฝันประหลาด ในฝันนั้น ปรากฏเงาสีดำยักษ์ใหญ่ ร่างล่ำสันดูแข็งแรง ดวงตาแดงก่ำลุกโชน แต่เสียงพูดกลับอ่อนโยน ราวกับข้ารับใช้ผู้ภักดี ข้าแต่พระองค์ข้าชื่อฮู ข้าจะมาปกป้องคุ้มครอง สิ่งนั้นคือท้าวหิรัญพนาสูร หรืออสูรที่มีนามเดิมว่าฮู ได้มาเข้าฝันพระองค์ และอาสามาเป็นมหาดเล็กเพื่อคุ้มครองพระองค์และเหล่าข้าราชบริพาร จากภูตผีปีศาจและไข้ป่าทั้งปวง รุ่งเช้าวันต่อมา พระองค์จึงตรัสกับเหล่าข้าราชบริพาร ว่าจากนี้ไป ทุกคนไม่ต้องกังวลและหวาดกลัวภัยใดอีกแล้ว เพราะมีชายผู้หนึ่งจะมาปกป้องพวกเรา คำกล่าวนั้นสร้างความประหลาดใจให้กับทุกคน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น กลับทำให้ทุกคนเริ่มเชื่อว่าพระองค์ไม่ได้เพียงพูดเล่น เพราะหลังจากวันนั้น ไม่มีใครล้มป่วยอีกเลย แม้แต่คนที่นอนสมด้วยไข้ป่า ก็หายอย่างน่าอัศจรรย์ จากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ทำให้เหล่าข้าราชบริพาร ต่างเกิดความเลื่อมใสในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ที่มีอสูรเป็นเทพบริวาร คอยติดตามคุ้มครองและป้องกันภัยให้พระองค์อยู่จริงๆไม่ใช่แค่คำร่ำลือ เหล่ามหาดเล็กและข้าราชการบางคน ถึงกับได้เห็นด้วยตาตนเอง ว่ามีอสูรคอยติดตามอารักขาขบวนเสด็จ และเพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อท้าวหิรัญพนาสูร พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงโปรดให้มีการเซ่นสรวง ทุกเช้าและเย็น เครื่องเสวยส่วนหนึ่งจะถูกแบ่งออกเพื่อเซ่นไหว้แด่อสูรตนนั้น ในช่วงแรกยังไม่มีรูปอสูรประดิษฐาน การเซ่นจึงทำลอยๆไปก่อน แต่ไม่นาน พระองค์ทรงโปรดให้ช่างวาดประจำราชสำนัก พระยาอนุศาสตร์จิตรกรวาดรูปท้าวหิรัญพนาสูร ขึ้นจากลักษณะที่พระองค์เห็นในนิมิต จากนั้นจึงให้หล่อขึ้นเป็นรูปสำริดขนาดเล็ก4รูปและนำไปประดิษฐานไว้ที่หน้ารถยนต์พระที่นั่งเนเปียรูปหนึ่ง ไว้ที่ข้างพระที่ในห้องบรรทมรูปหนึ่ง ที่บ้านพระยาอนิรุทธเทวารูปหนึ่ง และอยู่ที่กองมหาดเล็กรับชายในพระบรมมหาราชวังอีกรูปหนึ่ง และสิ่งที่น่าขนลุกคือ หากวันไหนที่ลืมทำพิธีเซ่นสรวง มักจะเกิดอาเพศและเหตุประหลาดขึ้นเสมอ ถ้วยชามในห้องเสวยแตกเองเสียงดัง เครื่องใช้ต่างๆล้มกระจัดกระจาย เรื่องราวของท้าวหิรัญพนาสูร ไม่ได้ถูกเล่าผ่านเพียงข้าราชบริพารในวังเท่านั้น แต่ยังปรากฏในเอกสารจริง อย่างบทสัมภาษณ์ของคุณตำรวจเอกพระมหาเทพกษัตริย์สมุหะ อดีตข้าราชบริพารในรัชกาลที่ 6 ที่ให้สัมภาษณ์ไว้ในปีพ.ศ. 2454 ขณะที่ในหลวงรัชกาลที่ 6 ประทับอยู่ที่นครปฐม ได้เกิดเหตุการณ์จับกุมผู้คิดก่อการกบฏขึ้นที่กรุงเทพ เช้าวันรุ่งขึ้น กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถซึ่งดำรงตำแหน่งเสนาธิการทหารบก ได้รีบขึ้นรถไฟเดินทางมาเข้าเฝ้าพระองค์เพื่อกราบทูลเหตุการณ์ แต่พระองค์กลับตอบว่า เมื่อคืนท้าวหิรัญพนาสูรได้มาเข้าฝัน และบอกว่า มีการกบฏเกิดขึ้นที่กรุงเทพแต่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ตอนแรกพระองค์ยังไม่แน่ใจในความฝันนั้น แต่เมื่อตื่นเช้ามาแล้วได้ทราบข่าวจากกรมหลวงพิษณุโลก ก็ถึงกับทรงนิ่งเงียบ ความฝันนั้นเกิดขึ้นจริง และท้าวหิรัญพนาสูร ผู้ที่มาปรากฏในนิมิต ก็ดูเหมือนจะเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลา อีกหนึ่งเหตุการณ์ชวนขนลุก เกิดขึ้นในรัชสมัยถัดมา คือรัชกาลที่ 7 รถยนต์พระที่นั่งของรัชกาลที่ 6 ซึ่งเป็นรถเนเปียสีขาว ที่หน้ารถมีรูปปั้นท้าวหิรัญพนาสูรประดิษฐานอยู่ ถูกพระราชทานให้แก่พระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหมื่นอนุวัตจาตุรนต์ ในยามค่ำคืน ขณะที่รถจอดสนิทอยู่ในโรงเก็บ มักจะมีแสงไฟจากหน้ารถเปิดสว่างจ้าขึ้นมาเอง ไม่เพียงเท่านั้น คืนหนึ่ง รถที่จอดอยู่ กลับเปลี่ยนตำแหน่ง จากเดิมที่จอดตรงเรียงสวยงาม กลับมาจอดขวางโรงรถ ในลักษณะที่ไม่มีทางขับออกได้ จนต้องใช้แม่แรงยกรถ กรมหมื่นอนุวัตจาตุรนต์ทรงรีบถวายคืนรถพระที่นั่งคันนั้นกลับคืนวัง ตลอดพระชนมาชีพของรัชกาลที่ 6 มีผู้พบเห็นร่างของชายปริศนาอยู่ใกล้ที่ประทับ รูปร่างใหญ่โตล่ำสันไม่ใช่ข้าราชการ ยามพระองค์บางคนเห็นเขานั่งเงียบๆอยู่ใต้ต้นไม้ บางคนเห็นเขายืนอยู่เฝ้าพระที่ และไม่ใช่แค่คนเดียวที่เห็น หลายคนเห็นพร้อมกันในเวลาเดียวกัน แม้แต่ข้าราชการฝ่ายต่างจังหวัด ก็ยังให้ความเคารพต่อท้าวหิรัญไม่แพ้ข้าราชบริพารในวัง ด้วยความเลื่อมใสและศรัทธา ในหลวงรัชกาลที่ 6 จึงโปรดเกล้า ให้สร้างศาลเทพารักษ์ที่พระราชวังพญาไทเพื่อให้ท้าวหิรัญพนาสูร เป็นเทพารักษ์ประจำวัง โดยใช้ขุนหิรัญปราสาทเป็นแบบในการปั้นรูป ปัจจุบัน ศาลท้าวหิรัญพนาสูร ยังคงตั้งอยู่หลังโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ใกล้พระราชวังพญาไท และยังมีประชาชนจำนวนมากแวะเวียนมากราบไหว้ขอพรอยู่เสมอ จากอสูรในนิมิต กลายมาเป็นผีทรงเลี้ยง และในวันนี้ ได้กลายเป็นเทพารักษ์ผู้เฝ้าวังพญาไท หากท่านมีโอกาสผ่านไป ลองแวะไปที่ศาลหลังวังพญาไทได้นะครับ เชื่อกันว่า ผู้ที่สักการะท่าน จะแคล้วคลาดจากภยันอันตรายและโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงครับ คืนนี้หลอนไดอารี่ขอลาทุกท่านไปก่อน หากยังมีเรื่องลี้ลับหรือเรื่องจริงที่เฮี้ยนยิ่งกว่านิยาย เราจะกลับมาอีกครั้งในตอนต่อไป ก่อนจากกันขอกำลังใจทุกท่าน กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องหลอนตอนใหม่ๆสุดท้ายขอให้คืนนี้ ทุกท่านฝันเจอแต่สิ่งดีๆราตรีสวัสดิ์ครับ